เออวันนี้เราจะมา mix เพลงด้วยโปรแกรม Acid Pro นะครับ เออผมจะพูดเร็วๆเลยนะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้การ mix เพลงวันนี้ก็คือ Acid Pro เจ็ดจุดศูนย์ เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ วันนี้ผมครับจะมาสอน mix เพลงด้วยโปรแกรม Acid Pro นะครับ Acid Pro เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ ก่อนอื่นผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมจะสอน mix เพลงแบบง่ายๆรวดเร็วเลยนะครับ เออเพลงที่ใช้สาธิตในการรีมิกนะครับ คือเพลง Sorry Sorry ครับ นำเพลงนะครับ ลากวางลงไปที่ตรงโปรแกรมเลยครับ เสร็จแล้วก็ลองฟังดูนะครับ อันนี้เป็นความเร็ว tempo หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ที่เขาให้มา ถ้าเป็น tempo ความเร็วของเพลง ก็คือคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ เลือก Event Clip แล้วก็ Use Tempo ครับ ก็คือจะเป็น tempo ของเพลงของมันเอง ต่อไป เราจะทำการปรับ speed ความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะครับ ผมจะพูดเร็วๆนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้ลง YouTube ด้วย YouTube เขาให้เวลาน้อยมาก เข้ามาที่ Insert นะครับ Tempo Key แล้วก็ปรับไปสัก ตามความเหมาะสมของเราครับ ผมขอปรับไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ความเร็วหกสิบ เราจะวางไว้ตรงไหนครับ ขอผมขอวางไว้ที่เริ่มเพลงเลยแล้วกัน เรามาฟังดูนะครับ ตอนนี้เราจะมาเพิ่มจังหวะของเพลงนะครับ ด้วยการเพิ่มลูปเข้าไป นี่ครับ เป็นลูปที่ผมเตรียมเอาไว้ ทุกคนสามารถไปโหลดลูปจังหวะเพลงได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ หรือ search Google ก็ได้ครับ เยอะแยะไปหมด ผมจะใช้ลูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก่อนนะครับ อันนี้จังหวะที่ยังไม่ได้เพิ่มเลข speed นะครับ ผมจะเอาลูปนี้เข้ามามีกับเพลง Sorry Sorry อันนี้คือจังหวะความเร็วของลูปที่ยังไม่ได้ mix นะครับ อันนี้จังหวะของลูปที่ใส่ไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เมื่อเอามารวมกับเพลง Sorry Sorry ครับ จะได้ดังนี้ครับ เราก็ทำการ Copy วาง หรือลากไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ เออ อันนี้ลูปนี้ลากไม่ได้ รู้สึกว่าจังหวะยังคล่อมนิดๆนะฮะ อาจจะต้องเพิ่มความเร็วอีกหน่อย แค่นี้เราก็ได้เพลงรีมิกง่ายๆด้วยของตัวเองครับ